ถ้าเกิดใครจำตอนที่แล้วได้นะครับที่ผมพาเพื่อนผมนะครับในชีวิตจริงผมมาเล่น Blox Fruits แล้วเนี่ยนะครับก็นะครับ ตอนนี้เขาได้กลับมาเล่น อ้าว เรียบร้อยครับแบบนี้ปึ้งโอเค โอเค อยู่โอเค ไปเรียบร้อย
โอ้แม่ง นี่มัน speed wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate สิบแล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเค ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะอ่ะก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและใจกันทุกคนด้วยนะครับนะไม่ได้พูดคำนี้นานนะ ก็เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อนอย่างผมด้วยนะครับนะอ่ะฝากกดไลค์มาเยอะๆกดติดตามมาเยอะๆด้วยนะครับอ่ะก็คือตอนนี้นะครับนะถ้าเกิดใครจำตอนที่แล้วได้นะครับที่ผมพาเพื่อนผมนะครับในชีวิตจริงผมมาเล่น Blox Fruits แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะจำได้นะครับนะก็คือเพื่อนพีผมนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาเล่นไม่รู้ว่าไปฝึกฝีมือหรือเปล่าครับตอนนี้ผมคุยดิสกับเขาอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมมันเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ เออผมว่างงว่าทำไมเปิดไมค์ไม่ได้น่าเป็นเพราะว่าแบบเอ่อโทรในคอมนะครับในคอมมันไม่มีไมค์นะครับ มันไอ้ลบดิสในมือถือไปก็ไม่รู้ลบไปทำไมนะครับ ก็เลยพูดไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ก็ฟังฟังได้แหละนะครับ ฟังได้ฟังได้นะ แต่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเสียงเขาในคลิปนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาวันนี้จะพาเขาไปล่าค่าหัวนะครับ ในช่วงที่ เอฟ พี เอส เอ่อ Blox Fruits มันตกนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะหงุดหงิดแค่ไหนนะครับ จะแหลกหรือยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปโลกสามด้วยนะครับ หรือโลกสองยังไงมีให้เลือก โลกสองอ่าโอเคได้ได้ได้บอกเลยโลกสองกับโลกสามไม่ต่างกันเลยแหลกโลกนะครับ ตอนเนี้ยนะอ่ะก็เดี๋ยวยังไงจะจะให้พาไปเลยไหมหรือจะให้ พี วี พี ก่อนลองก่อนอ่าโอเคโอเค คือไม่ต้องเปิด เอ พี เอส นี่คือก็รู้เลยอะว่ามันแหลกขนาดไหนนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห อ้าว เอาเฮ้ยเอาอ๋อไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้นี่ไม่ได้ใส่แว่นโดฟากับเปิดไอ้นี่เปิดฮาคิก่อไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไอ้สัตว์ทำไมทำไมตายทำไมมันตีแรงอย่างวะเออก็งงอยู่เหมือนกัน เออไอ้เหี้ยงงว่ะ แล้วคือแบบประเด็นคือผมตีไม่เข้านะมันผลผล dark มันโลเกียไงเออ นี่ไง เฮ้ยมันมัน skill ไวขึ้นว่ะไม่ใครนี่ไม่ได้เล่นอะไรแบบว่ายังไงอ่ะไม่ได้เล่น Blox Fruits กันนานโอ้โหแม่ง skill ไวขึ้นเว้ย อ้าวหลบ เอโดเอาว่ะ นี่ไงเอามีเปิดเคนเหรอนี่ไงโอ้โหไม่โดนอีกแสกหน้าไปทีนึงแต่มันมีเคนว่ะไม่เป็นไร ปึ๊บหลบ อืม ทีนึง อ้าวเรียบร้อยโดนไฟไหม้ อ่าโอเคแล้วปึ๊บต่อย เรียบร้อยครับแบบนี้อึ้งโอเค เชียโต้แม่งไวว่ะทำไปเล่นไปเดี๋ยวนี้ไวเว้ย เอ้าไม่ต่อมันรู้ป่ะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่อง อ่าแต่ก็ไม่รอด จังหวะเป็นใจให้พอดีครับ ผมว่าโลกสองนี่แบบมันก็แบบโอ้โหแหลกไม่ต่างกับไอ้โลกสามเลยว่ะ ขนาดไม่ได้กด F Dark นะเออมันยังแหลกเลยนะครับผมรู้สึกได้เลยอ่ะ นี่ไงโอ้โห คอนเอ็กซ์ไปทีนึง เฮ้ยปึ๊บป้าบไปแล้วออก โอเค เอ้าแล้วเข้าไปโดนด้วยกันทั้งคู่เลยเอ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโดนนี่หว่า ป้าบนี่ไงล่อซื้อไปทีนึง ปึ๊บ คิวสดโดน โอ้ไฟไฟ เอ้าเอ้ยโอ้โหอันนี้ได้คิวอ๋อได้อยู่โอเค ไปเรียบร้อยไปเดี๋ยวพาไปล่าค่าหัวเว้ยเพื่อนเออพี่พี่พี่ท้าสามสิบล้าน พี พี ดิเออนี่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 พี่พิมพ์พิมพ์ได้สามสิบสามสิบ เอ็ม พี พี เออเออพี่พิมพ์พิมพ์ดิเออเออเฮ้ยเดี๋ยวผมส่งเพื่อนผมไปเออสอนให้พี่พีพีไปพี่ มาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูเพื่อนผม พี พี นะครับเอ้ยพี่เจอผลเพชรเหรออ๋อ ไอ้หมัดลิขิคาวด้วยผลเพชรว่ะ เอออันนี้ระวังระวังระวัง ทีมจับจับได้ไอ้นี่เลยนะเว้ย <laughs> โอ้โหง้างง้างรอเลยเว้ย เฮ้ยเอ้า <laughs> เป็นใจอุ้ยแต่ไม่โดนไม่โดนว่ะไม่โดนหรือติดเกณฑ์มาเมื่อกี้ พี่เอาเรื่องว่ะ เอ้าเฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนยังไง ยังไงจังหวะนี้ยังไงยังไง เอฟ ซี โอเคขอบคุณครับ พีระวัง ถอยมาถอยมาถอยมา มึงจับเขาไม่โดนเลยว่ะเพื่อนเอ้ยโดนว่ะโดนว่ะยังไงเอ้าเอ้า โอ้โห ไม่โดนไม่โดนปล่อยเลยปล่อยเลยเอ้า เอ้า เพื่อนกูแตกเรียบร้อยนะครับอ๋อผลสปิน ไม่ใช่ผลไอ้เพชรผลสปินไงนี่แล้วก็เออสปินโบ เฮ้ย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 อะไรน่ะเร็วเกินเฮ้ยมันเร็วเกินไปว่ะเฮ้ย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  เอ้าตาย คาบูชะไปอะนี่แหละ เออ โหเพื่อนกูเปิดเลยเว้ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเอ้าชิบหายละ พีโดนแช่ครับยังไงจังหวะนี้เย็ดมงสวนว่ะเขาไม่กลัวแบบใดเลยครับจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับยังไงยังโอ้โหเอาแล้วแล้วเพื่อนกูไปเปิดแล้วไอพีไปเปิดแล้วนะครับไม่สนแล้วไปฟูยตีบอทด้วยเอายังไง ยังไงเลยดูดูสถานการณ์ครับจังหวะนี้ อ่ายิงคาบูชะไปครับจังหวะนี้โอ้โหโดนทันเดอร์แคปด้วย ยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้อ้าวโดนดูดสวนหลบมาได้แล้วจะดูดต่อไหมหรือยังไง เอาแล้วครับโซไปหนึ่งทีครับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยแน่นอนครับผม นี่ออกมาแล้วครับคุกก้าของเราคนนี้ออกมาแล้วพร้อมกับผลอะไรครับไม่รู้ว่าแต่เพื่อนกูดูดนะครับจังหวะนี้โอ้ยน้ำแข็ง โอเคน้ำแข็งอ้าวแล้วโดนไถ อุ้ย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 ถอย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  จังหวะนี้เอ้าดูดได้แล้วคอนเอ้ย connection โอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่โอ้โหพี่ มึงนี่มันเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ้โหกำลังชมเพื่อนเลยเชี่ย อะไรวะเนี่ยมึงทำไปได้ไง นี่ขนาดไม่ได้ไอ้นี่นะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอนานมึงขนาดนี้เลยเหรอวะเพื่อนแต่ไอ้สู้ในโคลอสเมื่อกี้เสียเชิงนิดนึงนะ จังหวะนี้ยังไง เอาแล้วโซไปแล้วเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดเปิดเคนดีเปิดเคนได้ เอ้ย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  เชี่ยไอเพื่อนดอกว่ะขนาดขึ้นขึ้นไว้อ้าวเพื่อนแตกเรียบร้อย นะครับโอ้โห เอ้ยเฮ้ยไอ้มันเปิดว่ะซ่าวะ ซ่าว่ะพี่ มันเปิดกูว่ะอ่านี่นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูหลบยังไง อ้าวเรียบร้อยครับ นี่ไงหลบอย่างนี้ไงมันหลบอย่างนี้มันหลบอย่างนี้เอ้า ไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไอพี่พี่เดี๋ยวขอขอมันซ่ามันซ่าไอ้นี่มันซ่า ซ่าเว้ยเปิดเปิดไม่พักเลย นี่ไงเอ้ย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 โอเค เมื่อกี้น่าจะหันมงว่ะโดนสองเน้นๆเลย แต่ผมไอ้เพื่อความชัวร์ไงอ่าเพื่อความชัวร์แล้วก็ปาไปแล้วก็เอ้า ไม่โดน ผมจะไม่พยายามไม่เอฟดักกันอ่าโอเคปาบอลไปเลย เอ็กซ์ไม่ออกว่ะ เฮ้ยไปไหนมานี่ เฮ้ยโลกใบนี้ช่างดูเงียบเหงาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เฮ้ยไปไหนเอ้าสวนสวนสวน สวน นี่ไงสวน ป้าบเรียบร้อยโอเค เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว เอฟ ซี เขาออกมาสู้เว้ย เปลี่ยนมารีนมาด้วย อ่าเฮ้ยมาเว้ยจังหวะนี้ ยังไง โอ้โซผมรู้สึกว่าเพื่อนผมจะพยายามโซมากกว่า F Dark ไอ F F Warp นะเออเพราะว่า ไอเนี่ยผมดูทรงละมันมัน เอ พี เอส มันตกนะครับเอ้ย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  ไม่ไม่ได้นัดหมายไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไม่นัดไม่ได้นัดหมาย นี่ไงไม่ได้นัดหมายไปหนึ่งที แบบไม่ได้นัดหมายนะครับ โอ้ยปิดเคนด้วยโอ้โหเปิดเคนค้างนะเรานี่ เอ้ย นี่ไงนี่ไง เจอเอ็กคอน เอ้ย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  ไอ้นี่นี่ยังยังยัง ยังอีก จะเอาให้ได้เลยวะ อ่าเรียบร้อยนะครับแบบนี้ เรียบร้อย นี่ไง เฮ้ยบิ๊กมัมมาอีกอะไรวะเนี่ย เพื่อนกูโดนหลายรอบแล้วหลอย เมื่อไร เมื่อไหร่โอ้โห no reward ด้วย เฮ้ยแล้วอะไรวะเนี่ยวุ่นวายหมดแล้วเพื่อนมึงยังไม่ตายฟรีเพื่อน มันเอามันเอาแต่ละอย่างมาเนี่ยนะโอ้โห ไม่มานี่เพื่อนกูจะช่วยมึงเสมอแล้วใครวะเนี่ยเอ้ย ไอพี มึงยังไม่ตายฟรีเว้ย มันมั่วหมดแล้ว เฮ้ยบิ๊กมามาอีกละ ไอ้นี่นี่โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆเห็นแบบเป็นผู้เล่นเวลน้อยกะจะไม่ฆ่าแล้วนะครับมันไม่ได้ว่ะแม่ง มันมาขัดเพื่อนผมเพื่อนผมต้องไม่ตายฟรีผมจะร้องเพลงไอ้นี่มึงกับกูให้เพื่อนผม ไอ้พี มึงยังไม่ตายฟรีเว้ย กอดคอรวมเป็นรวมตายจนหัวงอก เชียตายแล้วสองคิวตายเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยหมอนมงโดนด้วยโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ เออชั้นเชิงมันเริ่มมาแล้วว่ะ เฮ้ย เล่นเปิดเคสหลบ เอ้ย เอ้าเปิดเคสหลบไม่ได้ เอ้าเรียบร้อยครับเพื่อนผมโดนแล้วเอ้ยเอ้ยอ๋อเปิดทีหลังเว้ยเชี่ยเปิดทีหลังว่ะโอ้โห นี่ไงโดนไอ้คอเล็กซ่าช้าไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีหนีไปนู่นละไปจับภาพสิยังไง อุ้ยแหลกแหลกแหลกเอาเรียบร้อย บิ๊กมัมบิ๊กมัมไปแล้ว เอาหายเอาหายไปเลยเอา อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพียงประมาณนี้ ขอบคุณที่คนที่รับชมจนจบนะครับนะ อ่ะ ก็ตอนนี้เพื่อนผมนะครับ รู้สึกว่ามันจะเล่นเออดูดีขึ้นละ แต่มันเสียเชิงผลสปินไปนิดนึงเมื่อกี้นะครับ ไปไม่เป็นเลย หรือว่ามันแหลกวะ มันแหลกที่เราเพื่อนไอตอนเล่นโคลอเซียม หรือว่าอะไรไง ไม่ค่อยเป็นตรงอากาศ อ๋อ ต้องไปฝึก เออ โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนผม อ่ะ เราในแต่ที่พื้น เออ ที่พื้นคือมันมันได้เลยนะทำเป็นเล่นไปนะครับ อ่ะ ก็ชอบไหมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมและก็เพื่อนผมด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม